ตอนที่สี่สิบห้า มีอยู่สิบห้าตัวอักษร ราคาแปดสิบล้านวอน สรุปแล้วตัวอักษรละหกล้านวอน ถ้ามันเป็นของจริงก็คงจะเก็บไว้ขายได้ ซื้อมาแปดสิบล้านแล้ว อนาคตจะสามารถขึ้นไปได้อีกได้ นายไปซื้อมันมาจากที่ไหน ฉันได้รับสายจากตัวแทนขายของโบราณบอกว่ามีของดีดูราคาหลุดมา เป็นตัวแทนจริงๆหรือเปล่า แน่สิ ก็ฉันซื้อมาจากซองจิน ถ้ามาจากซองจินก็เป็นของแท้แน่นอน หรือจะเป็นคนแอบอ้างของ หรือจะเป็นคนแอบเปลี่ยนของไปกัน แบบนั้นซองจินต้องไหวตัวทันสิครับ หรือมันจะเป็นการต้มตุ๋นจริงๆ ว่าไงนะ นายสงสัยในตัวซองจินเหรอ เดี๋ยวนี้มีนักต้มตุ๋นเยอะจะตายไป นักต้มตุ๋นมืออาชีพจะใช้ความจริงปนไปกับคำโกหก ดังนั้นพวกมันจึงจับตัวได้ยากมาก อย่างเช่น ผมแอบใส่หนึ่งคำเท็จลงไปในสิบคำจริง เอาเป็นคุกกี้แล้วกันครับ คุกกี้นั่นหวานอร่อย นี่คือความจริง แต่ถ้ามีสักชิ้นที่เน่าเสียล่ะ ผมก็คงจะไม่รู้สึกจนกว่าจะได้ลิ้มรสชาติมัน ดังนั้นพวกเราจะไม่รู้เลยจนกว่าพวกเราจะกินมันครบทุกชิ้น คุณลีพูดได้ตรงประเด็น แล้วทำไมซองจินที่สะสมชื่อเสียงมาอย่างยาวนาน ต้องมาทิ้งชื่อเสียงของตนเพราะแค่แปดสิบล้านวอนด้วย เดี๋ยวเราก็ได้รู้กันแล้วล่ะ อ่า ฉันเอง ดูเหมือนฉันจะโดนต้มตุ๋นนะ ช่วยไปที่ซองจินด้วย ไปกันเถอะ ฮึม ห้ามรีบร้อนเกินไปนะครับ ให้พวกเขารอไว้ก่อน ทำไมกันล่ะ ก่อนที่ผมจะมาบอกว่ามันเป็นของปลอม ซองจินเคยติดต่อใครบ้างไหมครับ จากนั้นก็ยกมือนะ ดังนั้นถ้าจะจับพวกเขาจริงๆไม่ง่ายแน่ๆ เป็นไปได้ ถ้าคุณลีอยู่ด้วยพวกเราไม่มีวันถูกหลอกแน่ คุณลีหลักแหลมจริงๆ ใช่แล้วรออยู่ด้านหน้าของร้านก็พอ และจับตาดูเจ้าของร้านให้ดี รวบรวมข้อมูลของมันมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรายได้หรือหนี้ก็ตาม อืม อย่างนี้เอง พวกมันมีหนี้ก้อนโตจริงๆด้วย การกู้ยืมมันไม่แปลกในการทำธุรกิจนะ ต้องรวมตัวของพวกมันให้ได้ ทุกอย่างมันดูน่าสงสัยไปหมด คนในครอบครัวของพวกมันเองก็อพยพแล้วด้วย ฉันเริ่มจะเชื่อมากขึ้นแล้วสิ จริงด้วย บอกว่าผมเป็นหลานของคุณนะครับ ได้สิ ร้านซองจิน พระเจ้า ผู้อาวุโสมาแบบนี้ เป็นเกียรติของทางเราจริงๆครับ ยังสบายดีไหมคุณกง ผลงานล่าสุดสวยจริงๆเลยล่ะ ก็มันเป็นผลงานของซูซ่านี่ครับ ผมว่าจะติดต่อพวกคุณอยู่แล้วล่ะ ยังมีของดีๆเหลือบ้างไหม มีอยู่แล้ว มีอยู่แล้ว จากนั้นก็พาเข้าไปดูของนะครับ ดูสิครับ โอ้ นี่มันของซองบองนี่ ใช่แล้วล่ะ เป็นงานเขียนในยุคของการล่าอาณานิคมของญี่ปุ่นในปี หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสอง มีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลย นี่นา ใช่แล้วครับ ส่วนนี่จะเป็นผลงานของเจ้าชายจีนครับ จากนั้นพระเอกก็คิดนะครับ ยกเว้นผลงานของเจ้าชายจีน ที่เหลือก็เป็นของปลอม ใช้เครื่องจักรทำหรือเปล่านะ ยกเว้นผลงานของเจ้าชายจีนที่เหลือเป็นของปลอมครับ ผมอยากได้งานของเจ้าชายหน่อยนะ งานเขียนของเจ้าชาย ก็มันดูสวยซะขนาดนี้นี่นา ผมว่าของปรมาจารย์ฮานเองก็สวยนะครับ ของปรมาจารย์ฮานคงจะแพงไปหน่อย สายตายังเฉียบคมไม่เปลี่ยนเลยนะครับ ราคามันอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านวอนล่ะครับ เห็นไหมล่ะ ก็บอกแล้วมันแพงไป จะแพงไปได้ยังไงกันครับ อันนี้คือผลงานที่บรรชนของปรมาจารย์ฮานสั่งเสียเลยล่ะครับ ถ้าเป็นของจริงฉันยอมจ่ายที่ สองร้อย ล้านวอนเลยก็ได้ จริงเหรอครับ แต่มันเป็นของปลอมใช่ไหมล่ะ คุณพูดอะไรกันครับ หัวใจของฉันบอกว่ามันเป็นของปลอมน่ะ มันจะเป็นของปลอมได้ยังไงกันครับ ลายมือมันถูกต้องก็จริง แต่ความรู้สึกมันไม่ใช่ ไม่ใช่แบบนั้นแน่นอนครับ บอกมาเถอะ ปกติแล้วซองจินไม่ทำเรื่องแบบนี้ นายไปเอาของปลอมพวกนี้มาจากไหน อยู่ที่นี่มีแต่ของจริงเท่านั้นนะครับ ไม่บอกสินะ จากนั้นก็คุยโทรศัพท์นะครับ เข้ามาได้เลย เปิดประตู นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ ฮึ ให้ตายสิ จากนั้นมีคนคว้ามือไปนะครับ แกจะหนีไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นแหละ ฮัก มีทั้งหมด ห้าสิบสาม ผลงานที่ซองจินถูกยึดไป มีของจริงแค่หกชิ้นงานส่วนที่เหลือเป็นของปลอม และยังมีของอย่างอื่นที่ถูกขายออกไปนอกจากผลงานเขียน ถ้าเขาไม่ถูกจับซะก่อนอาจจะมีค่าเสียหายนับหมื่นล้านวอนเลยก็ได้ คุณได้บรรยายการร่วมมือเป็นทีม คุณได้รับ หนึ่งพันห้าร้อย แต้มประสบการณ์ คุณได้บรรยายแก้ปัญหาการต้มตุ๋น คุณได้รับ หนึ่งพันห้าร้อย แต้มประสบการณ์ ตอนที่ สี่สิบหก จะไปที่ไหน ทำไมลูกถึงได้ท่องเที่ยวล่ะ ผมยังไม่ได้คิดจริงๆจังๆเลยครับ แล้วจะไปกับใครกันล่ะ คนเดียวครับ จะไปคนเดียวเนี่ยนะ ถ้าอย่างนั้นลูกต้องโทรหาพ่อวันละสามครั้ง ที่รัก เชื่อใจลูกเราเถอะ เอานี่ไป โอ้ ทำไมคุณถึงได้ยอมง่ายๆแบบนี้ ลูกจะไปตอนไหนเหรอ พรุ่งนี้ครับ คุณนะคุณ ใจเย็นๆก่อนนะ ถ้าเกิดอะไรขึ้น ฉันหย่ากับคุณแน่ ฮ่าฮ่า เราต้องกลับให้ได้อย่างปลอดภัยสินะ จะไปไหนดีล่ะ จากนั้นพระเอกก็ชี้ลงนะครับ จอนจุดีไหมนะ ไม่ได้ไม่ได้ ต้องไปที่ที่ไม่เคยไปสิ วันถัดมา พระเอกก็นั่งรถโดยสารมานะครับ จะแต้มประสบการณ์ก่อนเดินทางดีไหมนะ ฉันต้องไปที่ไหนถึงจะไม่มีวันอดตาย ใช้ สองพัน แต้ม จากนั้นหนังสือก็เปล่งแสงนะครับ ฉันถูกทิ้งไว้ใต้สะพานที่เต็มไปด้วยขอทาน และฉันก็ได้กลายเป็นขอทานกับพวกเขา ชีวิตของขอทานนั้นไม่ได้แย่เลย และทักษะที่สำคัญของขอทานคือ ศิลปะการใช้กระบอง ฉันไปได้ทุกที่ด้วยกระบองนี้ จากนั้นก็จับกระบองฟาดกับหมานะครับ จากนั้นก็ตีด้วยกระบองนะ จากนั้นหมาก็หนีนะครับ และอีกทักษะที่เรียนรู้คือการขอทาน เมื่อผู้คนท้องอิ่ม พวกเขามักจะใจกว้าง คุณได้รับศิลปะการใช้กระบอง คุณได้รับทักษะการขอทาน จากนั้นพระเอกก็น่าจะถึงที่หมายแล้วนะครับ เหนื่อยจัง เหนื่อยจัง จะไปพักที่ไหนได้บ้างนะ จากนั้นพระเอกก็เห็นป้ายนะครับ โรงละคร พระเอกก็โทรศัพท์นะ ผมกำลังท่องเที่ยวอยู่แถวๆชุมชนนะครับ ท่องเที่ยวทำไมล่ะ เพื่อพบเจอคนที่เหมือนพี่สาวครับ จะไปหาสาวสวยๆหรือไง คนที่จิตใจดีครับ ไม่ใช่ผู้หญิง ล้อเล่นนะ ล้อเล่นนะ ผมว่าจะเข้าโรงละครน่ะครับ ถ้าจะดูก็นั่งแถวๆหน้านะ คิดถึงนะครับ เหมือนกัน จากนั้นพระเอกก็วางสายนะ เออ ฉันเห็นนายยืนอยู่ตรงนี้ได้สักพักแล้ว มีอะไรที่ฉันช่วยได้ไหม ผมอยากชมละครน่ะครับ เออ จริงๆ ฉันคือคนเขียนบทของที่นี่เอง ตอนนี้ผมเป็นแค่เด็กม.ปลายนะครับ จะได้ไหมครับ ม.ปลาย ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรหรอก กินข้าวมาบ้างหรือยังล่ะ ยังเลยครับ ถ้างั้นมากินด้วยกันก่อนสิ โรงละครนะครับ อยากลองแสดงดูหน่อยไหม ผมเหรอ มันไม่ยากหรอกนะ ก็ได้ครับ จากนั้นคนก็ซ้อมละครกันอย่างเข้มแข็งเลยนะครับ ดูเหมือนจะมีเรื่องสนุกอีกแล้วสิ หลังจากการแสดง พวกพระเอกก็นั่งกินบาร์บีคิวกันนะครับ สนุกไหมล่ะ สนุกมากเลยครับ ทำไมถึงได้ออกมาเที่ยวคนเดียวแบบนี้ล่ะ เพื่อตามหาความฝันนะครับ ความฝัน แล้วมีอะไรที่นายทำได้ดีบ้าง การเรียน การทำอาหารงานเขียน การต่อสู้ และก็มีอีกนิดหน่อยครับ เยอะขนาดนี้เชียว ให้ผมแสดงให้ดูแล้วกัน เอาสิ เอาสิ จากนั้นพระเอกก็ไปเปิดตู้เย็นนะ เอาอันนี้ จากนั้นเทใส่หม้อต้มนะครับ คิดจะทำอะไรเนี่ย ผมจะใช้ส่วนผสมของอาหารครับ ที่นายบอกว่ามีอีกนิดหน่อยเนี่ยมีแค่ไหน ไม่รู้สิครับ จริงๆฉันก็เก่งหลายด้านละ แต่โชคดีที่สิ่งที่ฉันชอบกับสิ่งที่ทำได้ดีมันตรงกัน คุณชอบทำสิ่งตัวเองเก่งอยู่แล้วเหรอครับ อืม อีกอย่างมันก็ได้เงินด้วยแหละ คุณคิดว่าผมควรจะเอาอันไหนเป็นหลักดีครับ ทำไมต้องกังวลเรื่องแบบนั้นด้วย ใครใครจะมาเลือกความฝันของฉันได้กัน พวกเขาดูมีความสุขดี คำตอบของแต่ละคนย่อมไม่เหมือนกันอยู่แล้ว เราควรจะเดินไปทิศทางไหนดี ลองชิมดูสิครับ อร่อยมาก เนื้อส่วนไหนเนี่ย รุ่งเช้านะครับ ขอบคุณที่ดูแลผมเป็นอย่างดีครับ หวังว่านายจะพบกับคำตอบนะ จะไปที่ไหนต่อล่ะ ผมว่าจะไปที่โซลครับ หา อีกหนึ่งร้อยกิโลเลยนะ ต้องทำได้สิครับ จากนั้นก็ยิ้มกันนะครับ ค่อยๆเดินไปทีละก้าวทีละก้าว โอ้ ตอนนี้เราถึงครึ่งทางก่อนถึงโซลแล้ว โปรดติดตามตอนต่อไปนะ